27 คนเหมาลำอ๋อสองชั้นเนี่ยเหมาลำเลย อ๋อแม่รองนิวรณ์อ๋อ ตายแล้วรองนิวรณ์ไปไหนล่ะ มาเหรอมาเหรออ๋อเดี๋ยวมาโอเคโอเค
ไปก่อนได้ป้า
มันครอบครัวมันครอบครัวมันครอบครัว
ก่อนได้
นักท่องเที่ยวจะถือจานเดินมาแล้วก็ตัก
อ๋อตักใส่จานให้เขาไม่ได้ตักเองเขาไม่ได้ตักดีมากเลยเราใส่ถุงมือเรียบร้อยโอเค
จะมีเจ้าหน้าที่
ดูจำนวนคน
ประจำอันนี้จะคอยดูจำนวนคนไม่ให้มันลุกเกินนะคะ
ไม่ให้มันลุกเกิน ขับรถอยู่ไหนอ่ะ ตักอยู่ด้านบนตักได้เหรอ อ๋อจะมีไหมที่ตัด คนป้า โอเค
เขาจะไปดำน้ำไม่ถึง เขาก็เลยจะเอาชูชีพอีกประเภทหนึ่งไว้เพื่อดำน้ำ
อ๋อคือที่ถูกต้อง
ค่ะ
เอ๊ะสวยก็ดูเลย
ได้ครับ ต้องมีนกหวีดทุกตัว
นี่เป็นนกหวีดของการช่วยเหลือตรงไหนลูกหวีด
ยังไม่หมดอายุ
ยังไม่หมดอายุ
ครับแล้วก็ ใบอนุญาต นายท้าย
ใบอนุญาตในท้าย
นายท้ายก็ยังไม่หมดอายุ
ยังไม่หมดอายุอ๋อนี่นะไปในท้ายหน้าตรงกัน
ตรงกัน
ตรงกันหน้าตรงกันโอเคตรงกัน
เป็นใบช่างเครื่องครับ
ใบช่างเครื่องก่อนไหนช่าง ตอนนี้ตรวจ ใส่เรียบร้อยแล้วทีนี้ตอนลงเราให้ใส่เสื้อตอนไหน
ลงเรือ เดี๋ยวก่อนเรือออก
ขึ้นเรือแล้วก่อนเราต้องให้ใส่นะโอเค ขึ้นได้แล้วเดี๋ยวเราดูตรงที่เขาขึ้นมานั่ง
พอขึ้นปุ๊บผมจะขึ้นมาข้างบนแล้วก็ต้องใส่ชูชีพทุกคนก่อนเรือออกทีนี้คือเจ้าหน้าที่มันจะมี 100% ต้องหาชูชีพให้ครบจำนวนกับผู้โดยสาร เมื่อก่อนเราจะมีสะพานตรงนี้แคบพอแคบปุ๊บถ้าลูกค้าเยอะช่วงเทศกาลมันต้องรอคิวแต่ตอนนี้คือเราสามารถให้ไปที่โป๊ะซ้ายขวาได้เลย
นี่ง่ายเลยเพราะว่าเทียบตอนนี้ขึ้นทางนี้มาเลยเอาเชิญนั่งเลยครับ เขาขึ้นด้านหลังได้ด้วยใช่ไหม
เขาไม่นั่ง
นี่ไกด์เหรอนี่สวัสดีครับผู้ว่าครับ
เรียนลูกค้ารบกวนส่งชูชีพเลยนะครับผมนะครับ ครับใส่รวมไว้ก่อนนะครับแต่เวลาลงน้ำปุ๊บเราจะใส่ให้แน่นๆเพราะว่ามันจะค้ำคอตอนนี้คือเรานั่งเรือ ไปทะเลอากาศแบบนี้ถือว่าดีที่สุดแล้วครับ ทุกท่านนะครับนั่งเรือแล้วส่งชูชีพเลยนะครับ
เจ้าของเรือแล้วบอกว่าเที่ยวนี้เราให้ขึ้นได้แค่100คนนะครับเราต่ำกว่าความจุของเรือลำนี้นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญเราตรวจใบอนุญาตเรือแล้วตรวจคนขับเรือไม่ให้ดื่มแอลกอฮอล์เด็ดขาดนะครับหน้าตาตรงกับใบอนุญาตที่ได้รับใบอนุญาตนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญครับ ในการท่องเที่ยวขอความ ดูแลนักท่องเที่ยวดีๆ
เที่ยวสนุกนะครับ
ได้นะ ดูที่เขาตรวจ ที่ตรวจ 5 คน ไม่เกิน39 ไม่เกิน39ใส่ชูชีพด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับใส่ชูชีพด้วยครับผม เคยมาตามบ้างหรือยัง ตามนิดนึง ใครไปอนุญาตให้เขามาขายตรงนั้นเป็น ส่งให้เขาลง ท่องเที่ยวทางน้ำนะครับวันนี้ผมพร้อมด้วยทาง ท่านหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแล้วท่านนายอำเภอสิเกาแล้วก็ผู้ประกอบการได้มาตรวจท่าเทียบเรือหาดปากเมงนะครับซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวซึ่งเป็นจุดที่พี่น้องประชาชนจะมาลงเรือแล้วก็ไปเที่ยวตามเกาะแก่งต่างๆในเรื่องถึงรวมถึงเรื่องของการดำน้ำนะครับวันนี้มาตรวจสอบเรื่องของการลงเรือ การตรวจสอบสภาพเรือการตรวจสอบคนขับเรือนะครับณขณะนี้ที่เรามาตรวจเนี่ยทางมีกรมเจ้าท่านะครับก็มีการจัดเจ้าหน้าที่มีตำรวจท่องเที่ยวมีการจัดเจ้าหน้าที่มาคอยอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนนะครับสิ่งสำคัญที่เราเน้นย้ำผู้ประกอบการก็คือในเรื่องของตัวเรือนะครับเรื่องของการจำนวนผู้โดยสารที่จะลงเรือนะครับจะต้องไม่เกินตามที่กรมเจ้าท่ากำหนดที่จดทะเบียนไว้กับกรมเจ้าท่านะครับแล้วก็สิ่งสำคัญคือเราได้แจ้งย้ำนักท่องเที่ยวในเรื่องของการที่จะให้นักท่องเที่ยวสวมเสื้อชูชีพในขณะที่ลงเรือไปนะครับแล้วก็ในส่วนสำคัญคือคนขับเรือ เราก็ตรวจเรื่องของใบอนุญาตเราตรวจเรื่องของการดื่มเครื่องดื่มมึนเมาหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นการเซฟนักท่องเที่ยวเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ วันนี้เนี่ยของตรังเองเนี่ยช่วงหยุดสงกรานต์ในวันที่ 15 นี้ที่ผมมาตรวจเนี่ย ประชาชนมาท่องเที่ยวทางทะเลเยอะมากนะครับคึกคักมากตั้งแต่วันที่ 11 12 13 14 มาเนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนเป็นพันคนที่มาลงเรือนะครับผมเรียนว่าได้ย้ำผู้ประกอบการได้ย้ำเรื่องของการลงเรือขึ้นเรือคนขับเรือสภาพตัวเรือรวมถึงเจ้าท่าได้ตรวจสอบสภาพทุกอย่างให้เป็นไปตามมาตรฐาน นะครับเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งเราคาดว่าเมื่อเราสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนแล้วประชาชนก็จะเกิดความมั่นใจในการที่จะท่องเที่ยวอันนี้ต้องนำเรียนว่าเราให้ความสำคัญในเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวทางเรือด้วยครับ
มีการประมาณการตัวเลขไหมครับว่าจะมีเงินสะพัดช่วงสงกรานต์ประมาณเท่าไหร่ได้
สอบถามผู้ประกอบการก็ทราบว่าในปีนี้เนี่ยมีพี่น้องประชาชนมาท่องเที่ยวทางน้ำหรือท่องเที่ยวทางเกาะแก่งต่างๆที่เป็นแหล่งธรรมชาติของจังหวัดตรังจำนวนเยอะมากนะครับอย่างที่นำเรียนว่าวันหนึ่งเนี่ยจำนวนเป็นหลักพันกว่าคนซึ่งคิดว่าเรื่องของวงเงินที่จะสะพัดในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็น่าจะมากกว่า 20-30 ล้านบาทครับ
ในส่วนของมาตรการโควิดนะครับป้องกันยังไงบ้าง
ในเรื่องของมาตรการโควิดอันนี้เราก็ยังคงเตือนพี่น้องประชาชนที่จะลงเรือหรือท่องเที่ยวนะครับว่าในเรื่องของการสวมแมสในเรื่องของการระมัดระวังในเรื่องของการรับประทานอาหารแล้วก็ในเรื่องของการเว้นระยะห่างอันนี้ก็ยังเป็นสิ่งจำเป็นที่เราเน้นย้ำพี่น้องประชาชน บนเรือก่อนที่เรือจะออกนะครับเรื่องของการสวมชูชีพเรื่องของการสวมแมสเรื่องของการเว้นระยะห่างนะครับรวมถึงเรื่องของการรับประทานอาหารในนี้ก็ต้องเว้นระยะห่างด้วยซึ่งประชาชนก็ให้ความร่วมมือกับเราด้วยดีครับ สวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับ